มันเปิดแล้ว สามถุงเนี้ยยังไม่ได้เปิด แต่อันที่เปิดแล้ว มัดไว้ตรงนี้ ซื้อมา ของพี่พาชื่ออะไรอ่ะ บางทีเฟซโมนา เพื่อนมันเต็ม เดี๋ยวโมนาจะได้ไปลบๆออกมั่ง เพื่อนมันเต็ม โมนาต้องไปลบออก ถ้าเฟซชื่อเฟซอะไรก็ไปทักหลังบ้านก่อนก็ได้พี่พา บางทีทักหลังบ้านโมนาจะได้เคลียร์เพื่อนเก่าๆที่ไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อนเก่าๆที่ไม่ขยับจะได้ delete ทิ้งนะคะ delete เพื่อนไปคนไหนที่ไม่ขยับเลยอย่างเงี้ย เมื่อกี้หล่นจากไหนเราไม่รู้ เนี่ย ปีที่แล้วปลูกถั่วฝักยาว งามมาก ใบงาม และนี่ใบกะเพราจะหาว่าป้าโมนาโม้โมนาไม่ได้โม้นะคะ โมนาไม่ได้โม้ อันนี้ถั่วฝักยาวปลูกแล้วงามมาก <laughs> แต่ไม่ได้กินนะจ๊ะ งามแต่ไม่ได้กินงามแต่ใบแหมนะคะ คนไหนที่เข้ามาดูคลิปป้าโมนาย้อนหลังนะคะ ป้าโมนาก็จะเป็นวิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนนะคะ เนาะหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะคะ ถ้าจะเอาอะไรวิสมังหลานะคะช่องป้าโมนาไม่วิสมังหลานะคะ ช่องป้าโมนาจะเป็นช่องที่ว่าใช้ชีวิตแบบไหนในต่างประเทศนะคะ พากินพาเที่ยวทั่วไปนะคะ เมื่อวานปีที่แล้วปลูกถั่วฝักยาว งามงามใบงามโคตรโคตรโคตรงามเลย แต่งามแต่ใบนะคะ กลับมาจากเมืองไทยมาสูงทิ้งสางทิ้งอีกนะคะ มันงามเกิน แล้วก็ไอ้นี่เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ ผักชีฝรั่งเหรอเขาเรียกผักชีฝรั่งเลยยี่หร่าสะระแหน่นั่นแหละไอ้ผักชีฝรั่งใบยาวๆน่ะโมนาก็ปลูกมันก็ไม่ขึ้นแหม นี่ ตั้งฉ่าย โมนาก็ปลูกมันก็ไม่ขึ้นแหมกะเพราแดงโอ้โหระพาแดง มันก็ไม่ขึ้นแหมคนอื่นเขาขึ้นกันโมนาไม่ขึ้นอันนี้กะเพราแดง อ๋อ อันนี้โหระพาแดง อันนี้โหระพา โหระพา โหระพาไม่ขึ้น อันนี้ใบกะเพราแดงก็ไม่ขึ้น อันนี้นางรักนะคะ นางรักเราซื้อมาปีที่แล้วไม่ขึ้น เราก็เลยซื้อต้นที่นี่เลยนะคะ นี่ เราซื้อต้นของที่นี่เลยนะคะ ต้นแค่นี้แหละ150 บาทพี่น้อง ปลูกผักไม่เคยขึ้นเลย <laughs> มันขึ้นพี่พาแต่มันขึ้นแต่มันงามใบแหม แล้วปีนี้เอากวางตุ้งลงไปด้วย ไม่รู้จะขึ้นเปล่านะ กวางตุ้งลงมะเขือไม่ขึ้น รู้สึกว่าจะเป็น อะไรนะ ฟักทอง เออ เนี่ย ฟักทองปลูก ฟักทองอ่ะ งาม งามแต่เครือ <laughs> งามแต่ใบ แล้วนี่อะไร ใบกะเพรา เนี่ย กะเพราขาวนี่แหละ ขึ้นมาอยู่ 3-4 ต้น แต่ผลสุดท้าย มันเหลือรอดอยู่ต้นเดียว ป้าโมนาก็เลยทะนุถนอม เอาไปไว้ในบ้านละนะคะ แต่ต้นโหระพานี่ ต้นแมงลักนี่ โมนาก็กะว่า เดี๋ยวถ้าเขางามดีแล้ว ช่วงหน้าร้อนนี่มันอยู่ข้างนอกได้ แต่ช่วงหน้าหนาวนี่ต้องเอาเข้าบ้าน แต่ทางร้านเขาก็แนะนำมาให้เอาไว้ในโรงปลูกผัก แต่พอช่วงหน้าหนาวก็เอาเข้าบ้านนะคะ เนาะ นั่นแหละ เหลือผักบุ้ง ผักบุ้งปีที่แล้วก็ปลูกก็ขึ้นนะ แต่ปีที่แล้วปลูกลงดิน ขึ้นเยอะอยู่ แต่โมนาอยากปลูกแบบไม่ง้อดินน่ะ เดี๋ยวโมนาจะลองทำปลูกแบบไม่ง้อดิน มีผักบุ้งจากพี่สะใภ้ได้มานะคะ โมนามองหาท่าก่อน เพราะว่ามีกระถาง มันต้องดูกระถางโฟมที่มัน อ๋อ มันมีกล่องโฟมที่เราไอ้นี่เนาะ ที่เราเอาใส่ดอกไม้ไว้แล้วเราเอาออกเนี่ย ตอนนี้มันว่าง แต่เดี๋ยวอาจจะขอกล่องโฟมน้อง มีน้องคนนึงเขาขายพวกของสด เดี๋ยวจะขอซื้อกล่องโฟมเข้ามา ทางนี้หอยทากเยอะ บางทีเวลามีหอยทากนะ โมนาก็เอาเกลือโรยพี่ ไม่ใช่หอยทาก ของโมนา หอยทากไหมอะ หอยทากมันก็ดึก ของโมนามันเป็นหนอนเลยอะ หนอนกับหอยทาก